โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกๆคนกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมซันมาคนดีคนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ Anime Fighter กันนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับทำไมคนถึงเลิกเล่นเยอะนะครับส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ผมเห็นในดิสอะไรอย่างนี้มานะครับ ก็ ทุกคนอาจจะเห็นว่ายูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์เนี่ยเขาเลิกเล่นกันเต็มเลยนะครับผมใช่ อย่างแรกเลยนะครับมันน่าเบื่ออ่ะน่าเบื่อยังไงอย่างแรกมันจำเจครับผมลงดันสุ่มตัวลงดันสุ่มตัวอัพเวลลงดันสุ่มตัวอัพเวลอ่าอาจจะมีเพิ่มมานิดหน่อยอย่างเช่นการแบบเขาเรียกว่าอะไรตู้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะพูดต่อคืออันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ อ่าเนี่ยเป็นตู้เป็นตู้ผลอ่ะก็จะอาจจะมีแบบเอ้ยตอนแรกผมเข้ามาผมชอบเลยนะแล้วก็มีตู้อันนี้อีกเอ้ยผมอันนี้อันนี้ผมก็ถือว่าโอเคนะแต่ สาเหตุที่ คนเขาเลิกเล่นกันนะผมว่ามันจำเจนั่นแหละไม่มีอะไรมากครับผมเพราะว่ามันจำเจอ่ะเออ มันจำเจเกินไปนะครับมันแค่แค่แบบอัปเดตเหมือนเดิมตลอดตลอดทั้งแบบ ทั้งตั้งแต่อัปเดตแบบสิบสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มน่าเบื่อแล้วสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเนี่ยผมผมเริ่มเบื่อแล้วนะแต่จนมาถึงอัปเดตยี่สิบนี่จน ผมเห็นว่าคนเขาเลิกเล่นเยอะอะไม่ใช่ว่าผมจะเลิกเล่นตามนะแต่ผม คิดว่า มันถึงจุดอิ่มตัวแล้วครับที่เกม มัน ถามว่ามันไปต่อได้ไหมมันไปต่อได้แต่สำหรับผมมันน่าเบื่อแล้วครับใช่คือผมอาจจะไม่ได้เล่นต่อแล้วนะครับก็ผมเลิกเล่นแล้วนะครับผมก็แต่อาจจะมีเล่นแค่แบบยัดตรงยัดตู้อะไรอย่างนี้หรือแบบ stream stream ให้ดูสาเหตุที่ผม stream ให้ดูเนี่ยอ่ะบอกว่าเลิกเล่นแล้วแต่ทำไมยัง stream ให้ดูอยู่ผมเติมเซิร์ฟวีมันไปครับผมใช่ ตอนแรกอ่ะก่อนก่อนอัปเดตยี่สิบผมเติมเซิร์ฟวีมันไปเว้ยแล้วแบบคิดว่าแบบอุ้ยอัปเดตนี้แม่ต้องมาว่ะคือมันต้องมีอะไรใหม่ๆอ่ะคือต้องแบบมีดีๆอ่ะเออสุดท้ายมันก็ยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรครับผม เออ อ่าแบบบางคนอาจจะคิดว่าผมหวังมากไปหรือเปล่าแต่ก็ไม่รู้นะครับแต่ผม อ่า เอาจะพูดเลยต่ออ่ะอ้าวงง แต่แต่ผมเออเลิกเล่นแล้วนะครับอ่ะง่ายๆสรุปง่ายๆผมเลิกเล่นแล้วนะครับผมก็ ถามว่า อันนี้ผมพูดเฉยๆนะถามว่าจะขายรหัสนี้ไหมไม่ขายนะครับเพราะว่ารหัสเนี้ยผมเล่นตั้งแต่ตอนเด็กนะครับตอนที่ผมยังไม่ได้ทำ YouTube เลยด้วยซ้ำแบบโหยเด็กมากคือแบบตอนนั้นยัง กระหลงโป้งอยู่เลยอะเล่นแบบเล่นทีแม่งแหลกอะเออแบบแบบเล่นแบบไหนแม่งหลุดเลย คุยอย่างบ้าเอออะอย่างแรกเลยนะที่มันมันไม่ขายก็จะมีแบบที่อ่าผมหากินอยู่ทุกวันนะครับก็ Blox Fruits เวลตันค่าหัวเยอะ Anime Fighter อ่าถามว่าถามว่า ดี บี ซี เยอะไหม มันก็กลางๆครับผมใช่มันกลางๆเพราะว่าผมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วก็หลายๆอย่างอ่ะที่ผมเล่นไปอ่ะเออคือมันก็ผมเล่นสุดทุกเกมอ่ะแบบผมไปเล่นอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะเออไปเล่นเยอะแยะเอาง่ายๆนะคือผมเล่นมั่วแล้วแบบพอเล่นมั่วปุ๊บแล้วก็เล่นให้แม่งให้เวลตันอ่ะเออคือมันมีหลายๆอย่างในรหัสผมเว้ยคือแบบเออมันมันมันเหมือนมันเป็นแบบรวมรวมความทรงจำด้วยว่าเอ้ยว่าเราเคยเล่นเกมนี้นะอะไรอย่างเงี้ย เออผมน่าจะไม่มีวันขายรหัสนะครับแต่ถ้าเลิกเล่น Roblox จริงๆน่าจะขายนะครับ น่าจะขายได้หลายตังค์อยู่ อะไรเฮ้ยถือตังค์อะ โอเคครับผมก็ที่พูดวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ถ้าเห็นผมเล่น ถ้าเห็นผม stream ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผมเอ่อเสียตังค์ให้กับเซิร์ฟวีไปแล้วเดี๋ยวมันจะสูญเปล่านะเอออาจจะแบบมีคลิปเกี่ยวกับ Anime Fighter ต่อไปนะครับ แต่ถ้าเซิร์ฟ <gasps> แต่ถ้าอ่าผมเบื่อจริงๆก็อาจจะไม่ได้ทำเลยนะครับ ปล่อยเซิร์ฟวีเลย ไม่ไม่แน่ครับผมใช่ไม่แน่ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายคลิปนี้อาจจะแบบไม่สนุกไม่แบบผมอาจจะพูดไปติดขัดๆก็คือต้องขออภัยด้วยนะคะผมเพิ่งอาบน้ำมา ถ้าแบบคลิปนี้มันไม่ตลกก็ต้องขออภัยด้วยผมแค่มาพูดแบบเฉยๆว่าผมเลิกเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกเหตุผลว่าทำไมถึงเลิกเล่น แล้วก็ทำไมคนถึงเบื่อในความคิดเห็นส่วนตัววงเล็บความคิดเห็นส่วนตัวนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมจะอ่าแบบมาเจอคลิปสนุกๆนะครับผมโอเคครับผมเจอกันครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
แค่ได้เห็นรอยยิ้มของเธอแค่เพียงนาที รักฉันรักเธอแล้วคนดี เธอนั้นเหมือนดนตรีที่ฉันไม่เคยลืมมัน